สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้มีเพื่อนท่านหนึ่งนะน่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับเขาก็ถามมานะครับเขาก็ถามมาว่า ขอปรึกษาหน่อยครับว่านะครับขณะตรวจรับ นะครับถนนเส้นหนึ่งแล้วนะครับนะนะครับเออขอโทษครับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับมาในงานจ้างก่อสร้างก็ไปตรวจรับถนนเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่านะครับตัวของอ่า ไม่ตรงกับแบบรูปรายการงานก่อสร้างก็คือหน้างานก่อสร้างนะครับ ไม่ตรงกับแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับนะคือเขาบอกว่าถนนเนี่ยนะครับผู้งานเนี่ยให้ตัวของผู้รับจ้างเนี่ยครับทำ slope นะครับนะก็ผมขอใช้คำว่า slope แล้วกันนะผมไม่ไปดูว่าไอ้ศูนย์สามของเขาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขากำลังพูดถึงอะไรนะครับนะนะครับเนื่องจากกำแพงอีกด้านเนี่ยครับเป็นกำแพงนะครับเทติด ถนนกสลเนี่ยเทติดกำแพงนะครับนะฝั่งหนึ่งแล้ววิธีนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับนะครับเขาก็บอกว่ากรรมการตรวจรับสองคนเนี่ยบอกว่าไม่ผ่านนะครับ ก็บอกด้วยวาจา นะครับผมก็บอกให้เขาเนี่ยนะครับวาดรูปส่งมาดูนะครับนะ ก็เขาก็ส่งมาให้นะครับนะผมบอกว่าส่งแบบหรือวาดรูปมาดูนะครับเขาก็ส่งมาให้ ก็ปรากฏว่าที่เขาส่งมานะครับก็นี่คือลักษณะที่เขาส่งมานะครับ มันก็เป็นถนน นะครับที่มีกำแพงนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของกำแพงนะครับนะ เป็นถนนที่มีกำแพงอยู่ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านจะสังเกตว่านะครับนะ ให้ท่านสังเกตนะครับ ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะให้น้ำเนี่ยไหลไปด้านนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ นะครับ ตรงนี้แหละครับการที่ผู้งานเนี่ยนะครับได้สั่งให้มีการนะครับนะทำถนนลาดไปด้านที่ไม่มีกำแพงเนี่ยนะครับ นะครับผู้งานสั่งให้ทำถนนไปด้านที่ลาดที่ด้านที่ไม่มีกำแพงเออขอโทษนะครับนะขอโทษขอโทษ นะครับเมื่อกี้นะครับขอลบแค่ลบแค่นี้พอ นะครับผู้ควบคุมงานสั่งให้เทถนนลาดไปด้านที่มีกำแพง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ การทำที่โอเคนะครับนะก็คือ ควรจะทำนะแต่ นะครับแต่สิ่งที่ท่านควรเข้าทำความเข้าใจนะครับ ว่าสัญญามันต้องเป็นสัญญานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ย จะทำอะไรนะครับ ที่มันอาจจะแตกต่างไปจากในสัญญานะครับนะที่มันอาจจะแตกต่างไปจากในสัญญา เพราะฉะนั้นเราต้องแก้สัญญาให้ถูกต้องนะครับ ส่วนกรรมการตรวจรับก็ดูตามข้อเท็จจริงนะครับนะนะครับ สมมุตินะครับนะหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่โชว์เรื่องของ slope นะครับ แต่ดูจากรูปเนี่ยมันไหลไปด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันไหลไปไม่ได้ ก็แก้สัญญากันให้ถูกต้องครับนะ นะครับ ถ้ามีหน้าไหนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เขาส่งมาสองหน้า แต่อีกหน้านึงผมไม่ได้ไม่ได้ดูละเอียดนะครับนะผมดูรูปนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าเขาติดขัดตรงที่หน้างานก่อสร้างนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ทำถนนนะครับ ให้มีเป็นหลังเต่าตรงกลางได้นะครับนะ ก็โอเคนะครับ ก็แก้ไขกันให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ สัญญาต้องเป็นสัญญาครับ แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของราชการและสัญญาแก้ไขได้หมดนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ